อ่ะ อันนี้เป็นเล็บขบที่น้องคนนี้เขาจะมาตัดนะคะ เป็นอยู่ช่วงนี้ เดี๋ยวถามก่อนสาเหตุคือหนึ่ง ทำไงถึงเป็น
ใส่รองเท้าผ้าใบ
ใส่รองเท้าผ้าใบถึงได้เป็นอย่างนี้เนาะคือใส่ทั้งวันไหม
ใส่ทั้งวัน
ใส่ทั้งวันอันนี้เคสที่แบบว่ามันเหมือนแบบบีบ บีบหัวเล็บมันก็เลยเป็นแต่อันนี้นานแล้วเนาะที่เป็นอะเนาะ ก็คือเรามาเริ่มตัดกันเลยอุปกรณ์ที่ใช้นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็เหมือนเดิมก็คือจะมี อ่ากรรไกรนะคะกรรไกรเวียดนามของเรานะคะกรรไกรเวียดนามตัวนี้ แล้วก็แท่งงัดนะคะ แท่งงัดตัวนี้นะคะเดี๋ยวเราจะทำการงัดกัน อ่ะ มาจับเลยมือกล้องค่ะ เพราะว่า สำหรับคนที่เริ่มแบบว่าอยากทำเล็บเนี่ยมันเป็นอาชีพเสริมอีกทางหนึ่ง เอาไปลองหัดตัดหัดงัดได้นะ แต่ก็มีรี แต่ก็มีรีวิว พวก ลูกค้าที่ซื้อไปบางคนเป็นช่างบางคนเริ่มจะเป็นช่าง ก็ซื้อไปแล้วก็กลับมารีวิวว่าอุปกรณ์กรรไกรเวียดนามของเรากับแท่งงัดตัวเนี้ยใช้ง่ายนะคะ อ่าโอเคมาเริ่มตัดเลย นะคะก็คือตัวนี้จะใช้ในนัดแต่ตัดในแนวตรง ลูกค้ามีอาการเจ็บอักเสบมาบ้างแล้ว
เก่งหน่อยเก่งหน่อย
เก่งนิดนึงอย่าชัดเท้านะเพราะมันจะง่ายแล้วมันจะไว
อย่าชักเท้าออก
พยายามงัดตัดให้ไวที่สุดเพื่อจะไม่ให้ลูกค้าช้ำแต่ถ้าเกิดเรามัวแบบว่า ชักกระเยาะกับลูกค้าเออเนี่ยไม่ขึ้นสักทีอย่างเงี้ยลูกค้าก็จะเจ็บนะคะจะช้ำได้อันนี้คือ พยายามทำไงก็ได้ให้ลูกค้าแบบไวๆที่สุดอ่ะเห็นไหมคะสังเกตดูเสร็จแล้ว อันนี้ก็เลยจะเป็นแบบพวกขี้ดินเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเคลียร์ออกกัน ถ้ายิ่งตัดงัดไวลูกค้าก็จะไม่ช้ำ ถ้าเราแบบ อ่าสมมตินะคะเยอะเยอะเยอะอย่างเงี้ยคือแบบลูกค้ามันมันไม่ออกสักทีเงี้ยลูกค้ามันจะช้ำง่ายนะคะ พาเล็บลูกค้าช้ำเพราะฉะนั้นทำยังไงก็ได้ ตัดงัดให้ไว ใหม่ๆอะซื้อไปมันยังไม่ตัดไม่คล่อง นานๆไปเดี๋ยวมันก็จะคล่องมือกับเราเอง ปวดช่วงนี้เนาะ
จ้ะ
ไม่ได้ปวดช่วงนี้เนาะ
ตรงไหนก็ปวด
ตรงนั้นก็ปวดเนาะอ่ะฉะนั้นอีกนิดนึง
ต้องโดน มันโดนอีก เก่งไว้
เพราะว่าตรงเห็นสังเกตดูไง
มันมุมมึงอยู่
อ่ามุมมันยังอยู่เพราะเห็นมันทิ่มลงก็เลยถามว่าปวดไหมถ้าไม่ปวดไม่เอา
เก่งไว้เก่งไว้ อย่าชักเท้าออก
ถ้าปวดถึงจะตัดให้ เพราะบางเคสมันไม่เหมือนกันคือลูกค้าจะเป็นตรงนี้บ้างตรงนี้บ้างแล้วแต่ อันลูกค้าเป็นยันโคนเลย ก็ตัดงัดให้ไวที่สุด
อืม โอ้โห
เรียบร้อยนะ
ถึงว่าทำไมไม่ปวดเฮ้ย
อ่า ไม่ไม่ไม่ชักกระเยอะไม่ไม่ นี่นะคะนี่นี่ช่วงนี้ ที่มันแหลมๆอ่ะ แหลมๆนั่นแหละคือแบบทำให้ลูกค้าปวดเนี่ยเนี่ยเนี่ยช่วงนี้ ก็เลยต้องถามว่าเป็นข้างหน้าหรือเป็นข้างๆเป็นแค่ข้าง ข้างในถ้าเป็นข้างในเราต้องเอาออกให้ลูกค้าอ่ะทีนี้เหลือหนังหนังเราใช้กรรไกรตัดเล็มได้เลยนะคะบอกแล้วว่ากรรไกรอ่ะ ใช้ตัดได้ทั้งเล็บทั้งหนังนะคะ ในกรณีที่แบบว่าบางคนแบบ ลูกค้ามาเยอะมากอะไรเงี้ยใช้ได้นะ ประหยัด แต่ถ้าเป็นช่างแบบลูกค้าหลายๆท่านเราก็มีสแปร์เปลี่ยนสักหน่อยนึง ลูกค้าจะเป็นหนังด้วยเนี่ย ทุกเคสบางคนเห็นว่าโอ้ทำไมเลือดเกือบทุกเคสของมันลึกนะเพราะพี่ไม่ได้ ไม่ได้งัดแค่ข้างบนข้างบนเพราะพี่จะเน้นลากออกเลย เน้นตัดลากยันยันข้างล่างเลย แล้วเจ้าลูกค้าก็คือจะไม่กลับไปเจ็บไปช้ำอะไรคือแบบจะไม่กลับไปเจ็บอีก เลยแบบว่าต้องให้หมดอ่ะเนี่ยมันจะยุบลงแบบเนี้ย เนี่ยเห็นปะยุบแหละเดี๋ยวเรามาล้างดูล้างล้างเกลือให้ดู อย่าปล่อยให้เป็นอย่างนี้อีกนะ
หยุดไม่ได้หรอก ใส่รองเท้าผ้าใบทุกวัน
เพราะว่าถ้าเกิดเริ่มอาการแบบหนูเริ่มเจ็บหนูต้องมาเลย อันนี้นี่หนูปล่อยพี่รู้